ผมหน่อย
ไม่ กลับไปเลย
พี่ผมขอหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอาที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พบกับช่องแสงเดือนตะลุยป่าค่ะ วันนี้แสงเดือนมาข้างลำธารแห่งหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าพี่ๆคุ้นเคยกันไหม นี่ซึ่งเนี่ยระหว่างเดินเข้ามาเนี่ย เสียงนกร้อง ตลอดเลยนะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันดูซิว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้าง เพราะว่าไม่เคยเดินเข้ามาเหมือนกัน นี่เป็นครั้งแรกที่จะเดินมาสำรวจเนาะ ก็เผื่อมีพวกผักอะไรเงี้ย เอากลับไปได้เราก็จะ เด็ดกลับไปเนาะ ก็ฝากพี่ๆนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้แสงเดือนนะคะ ขอบคุณพี่ FC ทุกท่านที่ยังไม่ลืมกันนะคะ แล้วก็ยังคอย support กันเสมอมานะ ก็รู้สึกดีใจมากๆ ช่วงนี้ก็เริ่มร้อนแล้วก็ต้องระวังตัวเองนิดนึง ระมัดระวังตัวเองระวังการเดินทางนะ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราต้องมีความระมัดระวังเป็นอย่างมาก เพราะว่า หายไปนานนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้ในป่ามีอะไรบ้าง มีสิ่งที่ เราไม่รู้อีกเยอะนะคะ โอเค นี่ตอนนี้มาถึงห้างใครไม่รู้ เป็นห้างเก่าๆนะ ไม่รู้ว่าขึ้นได้หรือเปล่า นี่ เป็นห้างเก่าแก่ ดูจากสภาพแล้วน่าจะขึ้นไม่ได้แล้ว นะคะ โอเค เดี๋ยวเรา รีบเดินทางไปข้างหน้ากันดีกว่า ไป เสียงนกร้อง มีตะกร้า เปล่าๆ เงียบมาก น้ำนิ่งมาก มีร่องรอยของการมาจุดไฟ เงียบมาก ต้องคอยดูหน้าดูหลังนะ ไม่รู้ว่ามีคนตามมาหรือเปล่า น้ำนิ่งมาก ไม่มีความเคลื่อนไหวหรือว่าอะไร ลมก็ไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างคือนิ่งมากเหมือนโดนสต็อปไว้ ที่ได้ยินคือได้ยินแต่เสียงนกนะพี่ๆ เดี๋ยวเรานั่งพักตรงเถาวัลย์นี้ดีกว่า เดี๋ยว ทำการจุดไฟก่อนไล่ยุงไล่แมลงเนาะ ตรงนี้ไม่ค่อยมีลมจุดได้ เดี๋ยวเราทำแนวกันไฟไว้ก่อน เหมือนได้ยินเสียง มีคนเรียก เราจะไม่จุดไฟดีกว่าพี่ นะ เดี๋ยวจะ ดับไฟไม่สนิทแล้วจะเป็นไฟป่านะ กันไว้ดีกว่าแก้เนาะ เพราะว่าเราก็มาคนเดียวนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย หนูก็ไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ เพราะว่าไฟเป็นอะไรที่ลุกลามไวมากๆ ช่วงนี้ก็งดจุดไฟก่อไฟไปก่อน เพราะช่วงนี้ใบไม้แห้ง ทำให้ติดไฟได้ดีมากๆ เป็นเชื้อเพลิงได้ดีมากๆ นะ แต่เมื่อกี้เนี้ยเหมือนได้ยินเสียง คนเดินไปเดินมาแล้วก็เหมือน เรียกหาไม่รู้ว่า ใช่หรือเปล่า แต่ว่าได้ยินจริงๆ หาที่นั่งก่อน ว่าเราจะไป นั่งพักตรงไหนดี แต่เถาวัลย์อันนี้คือรู้สึกว่า แปลกๆ ความรู้สึกเหมือนมีอะไรมันแปลกๆยังไงไม่รู้พี่ ตั้งแต่เดินมาเถาวัลย์นี้คือได้ยินเสียง ตลอดเวลา เดี๋ยวเราก็นั่งตรงเถาวัลย์นี้ก่อน เพราะว่า ไม่น่าจะมีอะไรหรอกเราอาจจะคิดไปเองก็ได้เนาะ ตอนเนี้ย ช่วงหน้าแล้งอะเราต้องระวัง ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่า สัตว์เลื้อยคลานอะไรเงี้ยเพราะว่าพอใบไม้แห้งปุ๊บพี่ๆทุกอย่างมันจะกลมกลืนกันไปหมดนะคะ สัตว์เลื้อยคลานเนี่ยมันก็จะกลมกลืนกับพวกใบไม้ไปหมดเราต้องคอยระวังมากๆ เหมือนได้ยินเสียง อะไรก็ไม่รู้ เสียงเหมือนมีคนเดินไปเดินมา เหมือนได้ยินเสียงมีคนเรียก อะไรไม่รู้ ที่ได้ยิน แล้วก็ได้ยินเสียงผิวปาก ได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมา สักพักแล้วนะ เดี๋ยวหาดูก่อน ว่าที่ได้ยิน เป็นเสียงใครหรือว่าเราหูฝาดไปเองนะ ตอนนี้เสียงที่เราได้ยินเมื่อกี้ก็เงียบไปแล้วนะคะพี่ๆไม่รู้ว่า เสียงใครอะไรยังไง เสียงอะไรอะ เหมือนมีคนโยนไม้มา ได้ยินเหมือนเสียงขู่เลยอะ
พี่ครับ พี่
เฮ้ย ใครอะ เฮ้ย
ผมหลงป่า
พี่ชุดลูกเสือ
หลงป่ามาจากข้างในครับพี่
เขาบอกเขาหลงป่ามาจากข้างในใช่เหรอ
หลงป่ามาจากข้างในครับ เป็น
เจ้าเป็นใคร
ลูกเสือนักเรียนลูกเสือหลงป่าครับพี่
นักเรียนลูกเสือหลงป่า
ครับ
ไม่ใช่แล้วผมยาวขนาดนี้
หลงป่ามานานแล้วครับ
หลงป่ามานานแล้ว
พาผมกลับบ้านหน่อย
ไม่ใช่แล้ว
ได้ไหมพี่
ไม่น่าใช่แล้วพี่ น่าโดนหลอกแล้วแหละ
พี่ได้ไหม
ลูกเสือที่ไหนมาเดินกลางคืนมาเดินที่นี่
ได้ไหมครับพี่ พี่ช่วยผมหน่อย
ไม่ กลับไปเลย
พี่ผมขอหน่อยช่วยผมหน่อยมาช่วยผมหน่อยครับ
ช่วยเรื่องอะไร
พาผมกลับบ้านทีครับ
บ้านอยู่ไหนล่ะ
บ้านอยู่แถวนี้แหละครับ
งั้นก็กลับบ้านเองสิถ้าอยู่แถวนี้
กลับไม่ถูกพี่กลับหน่อยพากลับหน่อย
ไม่เชื่อถ้าบ้านตัวเองก็ต้องกลับถูกสิ
พี่พาผมกลับบ้านเลยครับ ได้พี่ ช่วยผมหน่อยเถอะพี่เอ้ย
ข้าไม่เชื่อเจ้าอยากเข้ามานะ
พี่ผมขอช่วยผมกลับบ้านหน่อยครับ
อย่าเข้ามา
พี่ครับ พาผมกลับบ้านหน่อยเถอะ
กลับบ้านเองสิบ้านตัวเอง
พี่ผมกลับไม่ถูก
ไม่ใช่ละสมิงหรือเปล่า สมิงแปลงกายมาใส่ชุดลูกเสือหรือเปล่า
พี่ครับ ช่วยผมหน่อย
ไม่ เป็นใครมาจากไหนยังไม่รู้อยู่มาให้ช่วยใครจะไปรู้ล่ะ
พี่ไม่สงสารผมเลยแหละครับ
สงสารเรื่องอะไร หนูว่าเราไปดีกว่าเราจะไม่รอแล้วพี่ไป มาแล้วไปดีกว่า